<coughs> ทุกคนครับ วันนี้ผมเช่นเคยนะครับ ทุกคนผมมาฝากติดตามช่องนี้หน่อยนะครับ ช่องอืมช่องอืมเป็นช่องสำรองนั่นเองที่ผมทำเอาไว้เนาะก็ทำไว้น้อยๆเนาะ
อืม
มีแต่ โอ พีเอส
ห้าอืม
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลบมัน
อืมอืม
ก็อาจจะมีอะไรมาแจกให้นะ
โอ้ โอ้ อืม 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 อืมชื่ออะไรดี
ทุกคนรู้ไหม คือผมลบคลิปไว้ แล้วเนาะ คืออันนี้เป็นช่องสำรองนั่นเองนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ นี่คือช่องสำรองนะครับคูณสองเนาะ ผมทำไว้เพื่อช่องนี้แล้ว ช่องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ยอดนิยมสูงกว่า พี เอส เนี่ยครับ ดูมันจะใช้ช่องนี้นะผมก็ไม่ค่อยมีอะไรทำเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกรูปก่อนนะ นิดนึง ตอนนี้จริงๆเนาะ
อ๋อกันคิดโฟโต้มา อืม
ก็คือ
อืม
ก็นะ ฝากมาติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ฝากมาติดตามกันหน่อยเนาะ
สาม
ช่องสำรองนะครับทุกคนก็ ถ้าเกิดช่องนั้นผมโดนแฮ็กผมก็จะทำช่องนี้แหละเนาะ
สี่ตัว
ก็ คลิปนี้จบอย่างนี้บ๊ายบาย